โอ้ไม่ธรรมดาครับแก๊งนี้ biker biker biker
เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันนะคะทุกคน เดี๋ยวทุกคนจะได้รู้ว่าใครในแก๊งนะคะ ตึงและไวที่สุดกันค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูพ่อโจ้นะคะว่าพ่อโจ้จะบอกกติกาว่ายังไง
สมมติว่าบอสไปก่อนมาบอสมาสาธิต ดูตัวอย่างดูบอสนะ บอสซิกแซกนะ ซิกแซกไปอ้อมเก้าอี้แล้วซิกแซกกลับคืนมา
อ้อมไปทางนี้
แล้วแต่ทางไหนก็ได้ มันจะไปของมันเองแหละ แล้วก็ไปซิกอ้อมเก้าอี้กลับมาเข้าใจไหมอ้อมเก้าอี้กลับมาก็ซิกแซกกลับมา มาถึงตรงนี้พ่อโจ้ก็จะจับเวลาว่าใครทำเวลาที่สุด มาลองดูนะ หนึ่งสองสาม
ไปแล้วครับไปแล้วครับจับเวลาครับตอนนี้เป็นเวลา ทำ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 เฮ้ยรีบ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 เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็ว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 10 วิ 11 12แล้ว12 วิแล้วเร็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 วตืด
14.98 วินาทีหนึ่งสองสาม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่กินความไวนะครับความไวนะครับความไวนะครับประเดิมความไวประเดิมความไวเร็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 วเฮ้ยเฮ้ยช้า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 อ้อมไกลเกินเร็ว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 ตอนนี้เราจะจับเวลาแล้วครับจับเวลาครับ
โอ้ย15
15
จุด23จำด้วย 15.23
ไปแล้วครับ biker โมครับไปครับไปครับไปครับโอ้ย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 เร็ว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 โมเร็ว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 9แล้ว10แล้วเร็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 ว12 13แล้วเร็วเร็ว
เร็วเร็วกว่านี้อีกเร็วกว่านี้อีก
เร็วกว่านี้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 อึ๊บ
19.09
09ครับ
เอมมี่
คิวต่อไปนะครับเป็นคิวของน้องเอมมี่นะครับ
หนึ่งสองสามไป
ไปหมดแล้วครับ เวลาเริ่มแล้วครับเอมมี่เอมมี่เร็ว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 
เฮ้ยดีนะเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
ดีนะเนี่ย
เร็ว
เร็ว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 
นิ่งๆครับนิ่ง
เร็วออกมาออกมาเร็วเร็ว
เร็ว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 ปั่นอีกนิดเร็ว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 13 14แล้วเร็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 ว15แล้วเร็ว16แล้วเฮ้ยเฮ้ยเออ
17.73
17.73บอสซิ่งเร็วกว่าครับ
ไปเอ็มมาอันดับที่สองหนึ่ง
test เครื่องครับ
สองพร้อมไหม
ครับ
พร้อม
พร้อมนะหนึ่ง
โจจะจับเวลาครับตอนนี้
สาม
ไปเร็ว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 อย่าให้เสียชื่ออย่าให้เสียชื่อไปเร็ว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 5 6เร็ว7
เร็ว
เร็ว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 ไปมาแล้ว11 12 13 14เร็ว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 เอส
16.56พี่มังกรมาอันดับสองอยู่
56ไปเป็นคิวเจนหาวครับ จะทำเวลากี่นาทีพร้อมยัง
หนึ่งสองสาม
ไอ้ไปแล้วปล่อยเบรกทันที
เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่
ไหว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 
ไหวอยู่
ไหวไหวไหว
ทำได้
ห้าหก
เร็ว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 กลับมากลับมากลับมาเร็วเร็ว
เร็วหาวหาวหาว
ปัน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 
เร็วเร็ว
เร็ว10 วิแล้วเร็วเร็ว
เร็ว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 ซิกแซกเร็ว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  เฮ้ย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 
16.16
โอ้
เอาเร็วกว่ามังกร ด้วยอยู่
ปันปันครับ ปันปันครับ เตรียมตัว
หนึ่งสองสาม
ไป ไปแล้วครับ ปันปันครับ ปันปันครับ เฮ้ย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 เอาดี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 ๆ7 7แล้ว มา9แล้ว10แล้ว เร็วเร็วปัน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 เร็วเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าให้โดนกลวยนะ อย่าให้โดนกลวยนะเฮ้ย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 
19.07
19.07 เป็นลำดับที่ 5 เอ้ยลำดับที่6
พร้อมไหม
พอโจครับ
หนึ่งพร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมไหมครับ
พร้อม
หนึ่งพร้อมไหมครับ
พร้อม
หนึ่งสองสาม
ไปแล้วครับเฮ้ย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 สามสี่
ห้า
เอาแล้ว
หก
เร็ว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 เอ้ย10 11แล้วเร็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 วเตรียมกดเตรียมกดเออ
ห้า
โอ้พ่อโจอ่ะ15.03
เร็วกว่า
ที่หนึ่งที่หนึ่งเลย15
อะไรของบอส14บอส14ไม่ใช่ไม่ตีไม่ตีอยู่นี่
อะไรอ่ะ เฮ้ย จะเกินไปแล้ว จะเกินไปแล้วเฮ้ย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 มันเกินจี้ตบท้ายอีก
ผลการแข่งขันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ปรากฏว่าบอสซิ่งนะคะ ชนะเร็วนะคะ แล้วก็ปั่นซิกแซกได้เร็วที่สุดนะคะรองลงมาก็เป็นพ่อโจ้นะคะ พี่มังกร เจนหาวปนปันแล้วก็น้องโมกุลค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องพวกเราและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ